น้องหิน น้องหินกำลังจะทำ planking นะครับ มาหิน planking แล้ว นี่ครับ โอ้โห planking ครับ นานด้วย โอ้โห หิน planking ครับ
ภารกิจสำคัญของเราครับ
เท่จริง in trend นะครับเนี่ย in trend อือหือทำได้นานครับ in trend
เสียวลุ้นระทึกขนาดไหนกลับมาติดตามช่วงหน้า
ดูสีหน้าของคนทำ planking นะครับ มีความรู้สึกไงครับกับการทำ planking ครั้งนี้ครับ หินครับ รู้สึกง่วงนอนนะครับ ทำไปง่วงนอนไปครับ หินห้อย ตาจะหลับแล้วครับ
มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาท
โอ้โห นี่เขาใช้ท่า planking ในการนอนนะครับ หินห้อย
ทำไมอ่ะ
จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ หิน planking